สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ ก็มา อัปเดตร่องนะครับก็ตอนนี้ก็แก้ไขถนนแล้วนะครับ ให้ป๋าสาดเข้ามาข้างใน3 เมตรนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ไถขึ้นไปอีกทีนะครับ แล้วก็ผมก็จะมา วัดร่องปลูกนะครับเนี่ยฮะ ร่องปลูก สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ท่านได้เข้ามาชมสวนพูลเพชรนะครับทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปการใดก็ ขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ร่องปลูกนะครับเมน ก็อาจจะเป็นมือใหม่นะครับหัดทำสวนกล้วยนะครับ ก็ตรงนี้ร่องเมนนะครับร่องเมน นิ้วครึ่งนะครับขึ้น6ขุนนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ห่างจากเมนก็คือเมตรหนึ่งนะครับเป็นร่องปลูก เป็นตัวปลูกนะครับนี่ก็อันนี้ห่างเยอะหน่อยเพราะว่ามันติดต่อ นะครับก็เลยห่างมาเกือบ เมตร 40นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นเมตรหนึ่ง1 เมตรถ้วนเลยนะ แล้วก็ระยะจาก ต้นนี้ไปถึงหลุมนั้นนะครับ ก็ประมาณเมตร 20นะครับประมาณนี้ เอาจอบวัดเอาเลยนะครับเนี่ยจอบ ก็เลย มาทำการเดี๋ยวโครงสร้างก็หยุดไว้ก่อนนะครับหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวช่วยปะเนาะดู ร่องปลูกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อก่อนจะเจาะนะครับ จะเจาะคงจะทรมานน่าดูเลยนะครับก็เลย ก็คิดได้ก็เลยให้ปาเนาะนี่ถ่ายให้เลย ถ่ายเป็นร่องแล้วก็กวักดินข้างๆปลูกเอาเลยนะครับ ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับตัวนี้เห็นไหม ปาเนาะใช้ผาน แผนอะไรนะผาน4ไหม ผมไม่ได้ดู นะครับเห็นไหม ลึกมากเลยนะครับลึกประมาณฟุตหนึ่งเลยนะครับเนี่ย ร่องเมนนะครับลึกมาก ก็เผื่อไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาแก้ไขอีกที ระยะจากถนนกลางนะครับ ร่องปลูกแล้วแล้วก็ฝั่งนู้น ก็เหลืออยู่ประมาณ2 เมตร 2 เมตร เหลือประมาณ2 เมตรกว่า ก็พอได้รถวิ่งนะครับ ป่าเนาะกลับมาแล้ว มาแล้วครับ แต่ฉากนี้ก็เป็นป่าเนาะเยอะหน่อยนะครับ วันนี้น่าจะอยู่ที่นี่ทั้งวันเนาะ นะ เพราะว่า ทำโครงสร้างให้เสร็จก่อนเดี๋ยว ให้ป่าเนาะเสาะร่องปลูกนะครับเพาะร่องปลูกก่อนแล้วก็เสาะร่องเมนให้เสร็จก่อนแล้วก็ เสาะร่อง2 นิ้วอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ผาน4นะผาน4 1 2 3 4ผาน4นะครับผานบุกเบิก นะครับ มาใกล้ๆก่อน นี่ฮะไปแล้ว ผานสี่ผานสี่ครับผานบุกเบิก ไอ้เจอต่อ อันนี้ร่องปลูกนะนี่ร่องปลูก เอาเข้ากันเลย เข้าไปยก ใส่เข้าไปนะครับ พอ <laughs> กลับลำนะครับ มาอีกร่องหนึ่ง ร่องเมนทีนี้